<coughs> เรากำลังมาเที่ยวชม วนอุทยานแพะเมืองผี จังหวัดแพร่นะครับ <coughs> เดินชม ดูความสำคัญของ แพะเมืองผี ดูดินสมัยโบราณนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร